เขาบอกว่าลองใช้ฟิลเตอร์นี้น่าจะเด็กเหมือน 14 อะ อันบนคือมีฟิลเตอร์ อันล่างคือหน้าจริง ก็ไม่ต่างปะ
เอา เอาวัน เอา สี่ วัน
หืม
เอาวัน สี่ แม่นอีหยังเนี่ย สี่หยังวัน วัน
421 297
มาแล้วมา
เอ้
รางวัลที่ 4 ค่ะ
เออ รางวัลที่ 4 ว้าว
โอ้ย
มันถืกมื้อ
เออ
มันถืกป่ะนี่
16 กุมภา แม่น
แม่น เออ กุมภา 2566 แม่น แม่น
สี่
เต็มเต็มพี่น้อง
21297 80,000 ค่ะ 80,000
เออ แม่นอีเอ็กเอ็ก
นี่ค่ะ นี่ นี่
ป๊าดครับ ตรงๆ แล้วพี่น้อง
นี่ นี่แม่
ป๊าด
โอ้ หัวใจกูสบาย
ป๊าดโถ หมานอีกแล้วครับ ที่หอปู่ แตกอีกแล้วพี่น้อง เต็มเต็มครับผม
สองใบ
เย้ สองใบพี่น้อง
เขาบอกว่าลองใช้ฟิลเตอร์นี้น่าจะเด็กเหมือน 14 อะ อันบนคือมีฟิลเตอร์ อันล่างคือหน้าจริง ก็ไม่ต่างปะ
เป็นงานในเสี่ยเอกค่ะ
ครับ มื้อนี้เป็นงานครับผม โชคหมานอีกแล้วครับผม มื้อนี้
ให้รางวัลค่ะ ปู่ให้ไปซื้อสิ่งซื้อของเนาะค่ะ
ครับ ได้รางวัลที่ 4 สองใบครับ
ค่ะ
เออ
มารอลุ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ว่าแม่ครูตรวจยังบ่เบิดค่ะ
สาธุ สาธุไปนำกันครับ
ค่ะ นางขายลอตเตอรี่อะไรเนี่ย แต่โม่เขาแต่เอาใบไม้ข่อย เขาแต่เอาใบไม้แม่ได้เด้อ แต่หมู่บ้านบ่ทันได้ตรวจเลย เขาแต่มาตรวจ
เออ ได้รางวัลที่ 4 สองใบครับผม โชคหมานอีกแล้วพี่น้อง
เออ ดีใจ
สาธุ สาธุ
สองใบ
โอ้
เอ้ย มีโชคได้หมานดีบาดนี้ นี่ล่ะเลข 97 สมมุติเราย้ำแล้วว่า 97 97 อยู่สิว่าเขาบ่ตรวจอยู่นี่ บ่
เดี๋ยวทางบ้านก็ตรวจได้ครับพี่น้อง ซื้อกระดาษมาตรวจดีๆ ครับ อย่าไปตรวจทางโทรศัพท์
นี่ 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 นี่
ครับ
รางวัลที่ 4 เนี่ย 421297
เออ สาธุ สาธุครับผม
ค่ะ เพราะพ่อครูแล้วว่าแต่ 97 97 บ่ได้แท้ มัน
มีรางวัล
ได้หกตัวเลยบัดนี้
รางวัลที่ 4
รางวัลที่ 4 พี่น้อง
ค่ะ
ทางบ้านก็จัดนะครับเนาะ โอ้ มันหมานเลยครับผม
มื้อนี้นางน้อยอายุ 8 ปีแล้วค่ะ
อายุ 18 อย่าลืม 18
อย่าลืม 18 ด้วย อายุ 18
ปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้ว
เป็นเด็ก
นั่นตัวหาสิได้ บ่ยากบ่ซ่าเนาะ
ครับ
มากหน่อยเนาะของเรา
ค่ะ
อย่าลืมมาร่วมงานนะครับ มื้ออื่นครับผม มาร่วมงานนำกันได้
ให้รางวัล เอาผู้ใดมามื้ออื่นอาจจะได้รางวัลเด้อ มื้ออื่น
ครับผม มาเต้นอาหารนำกันครับผม
ค่ะ หาเหียนเฮาก็เป็นตาฮักคือกันค่ะ
ได้ 80,000 ได้ 80,000
เต็มๆ พี่น้อง
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้นางกองกอยค่ะ ให้นางกองกอยกับ 18 คือกัน
18 คือกันครับ
ให้ไปซื้อหลอดไฟกับ 18 หลอดคือกันค่ะ
เออ ครับผม แม่นครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่ให้เอารถแดงเนาะค่ะ
ครับ
ไปแก่บักพร้าว เพราะว่าปู่เหมาสวนบักพร้าวไว้แล้วเนาะค่ะ
2017 ครับ
บักพร้าวสวนนั้นปู่เหมา 97 บาท
ครับ สาธุ สาธุไปนำกันครับผม
บ่แน่เด้อ รางวัลที่ 1 12 ล้าน
เออ บ่แน่ครับผม
บ่แน่ได้ ขอไปขอไม่ปู่ขอจังซี่ ว่าได้หลักล้านมาแล้วก็ให้เนาะ
เออ ครับ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม ครับ <laughs> ข้างๆ ก็เป็นเวทีนะครับ
อย่าลืมนะคะ ตัวเลขตัวเบอร์ที่ปู่ให้ไว้มื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาธุ สาธุ
ให้เอฟซีนะ
แนวทางมื้อนี้มี 17 18 19 ค่ะ แล้วก็
17 18 19
อย่าลืมกลับ 16 นำค่ะ
กลับ 16 นำ
แม่นค่ะ 16 แล้วก็ 14
14 ครับผม
ค่ะ 14 16 18 17 19
ครับ มีส่ำนี้ครับผม มีบ่หลายครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 97
ครับ 97 ครับพี่น้อง เอาไปลุ้นกันครับมื้อนี้ครับผม ลองไปซื้อมา
ครับ รถแดงนะคะ รถแดงเสีย
2071 ครับผม
แม่นค่ะ ออกมาสามตัวได้เมื่อกี้นี้
สาธุ สาธุครับผม ครับ ขอบคุณหลายครับผม
ก็ได้หลายรอบแล้วค่ะ
ตรวจตะเคียน
แม่ค่ะ ไปตรวจ
รางวัลที่ 4 นี่
เดี๋ยวกำลังตรวจตัวเพื่อได้รางวัลอีก
ทางทีมงานเราลงคลิปได้เนาะค่ะ ก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานสุผู้สุคนเนาะค่ะ
ครับ ว่างๆ ก็ได้แวะได้ตรวจมั้ง
โอ้ย ว่าไปไต่อีหนูกะลงมือเด้อ
ค่ะ
ครับ พอ
ที่หาก็บอกให้ที่ 4
ไปกดเบิ่งนะครับเด้อ พอไปไต่อีหนูนะครับเนาะ ผลงานเพลงใหม่ ลงแล้วครับ ลงเมื่อกี้นะครับ
ผู้กดยืนยันแล้วเนี่ย
ลงเมื่อกี้แล้วครับ นี่ยืนยันแล้ว
ลงแล้วเนาะค่ะ
ยืนยันสภาพยืนยันว่าแบบตรวจเรียบร้อย
ค่ะ
เห็นว่าดังแท้เพราะว่าออกมาพร้อมตัวเลขชุดที่ 4 รางวัลที่ 4 ได้ค่ะแม่นบ่
ครับ
ไปไต่อีหนูเอาเบิ่งก่อน มาไป
เพราะว่าคลิปมันเพลงแม่ครูเขาก็เฮ็ดไปบ่แม่นสี่เพลงแล้วบ่ห้าเพลงแล้วเนาะ
ครับ
มีสี่เพลง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ช่องอันยังก็หอมหวนลำจวนกิจ
แต่เอกก็บอกพี่
บอกพี่อีก หอมหวนเทพรุ่งเรืองครับผม
โอ้ย ยืมไอโฟนเบิ่งได้เด้อปู่
เต็มๆ พี่น้อง รางวัลแตกแล้วครับ รางวัลที่ 4 ครับผม ที่หอปู่นะครับเนาะ บ่แม่นได้ง่ายๆเด้อครับ กว่าสิถืก
297
ไม่บ่แน่เด้
บ่แน่
หยิบจับสลากกิน
แบ่งรัฐบาล เนี่ยแม่ครูหยิบไว้ เมื่อวานนี่สั่งเขามา
ค่ะ
15
15
มี 15 กับ 19 กับ 97
15 19 17
พ.ศ. แม่ครู 25
70 นะครับเนาะ
ค่ะ มีเอฟซีเพิ่นมาเนาะค่ะ อ้ายมีรางวัลค่ะ มีรางวัลเอฟซีสายบุญ
โอ้ มีทะเบียนรถเพิ่น
แม่นค่ะ
นี่มาแล้ว 51 มาแล้ว 12 นาที
5150 ค่ะ
5150 อายุแม่ครูก็ 51
เออ
แต่บ่แน่ ทะเบียนรถปู่ว่ามีความหมายเนาะ
มีความหมายครับผม
มาแล้ว มาแล้ว ผัวไปไต่อีหนูมา
ได้แล้วครับผม ผัวไปไต่อีหนู
เออ ไปวัดไปวายามใดเดี๋ยวคือบ่เห็น
เหยียบไอโฟนปู่เด้อ ปู่เอ้ย โอ้
นั่งกินข้าวแลง
ครับ
ออกอากาศแล้วค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ผัวไปไต่อีหนูค่ะ
มาหมดเฮือนเลยบัดนี้
มาหมดเฮือน
โอ้
ผู้ใดยิ้มล่ะให้
เออ ปู่ ปู่ เหมือนว่าผัวไปไต่อีหนู เหยียบไอโฟนปู่เปิดผู้เดียว
ผู้ใดนั่งนก
บ่ธรรมดา
กระต่าย
เข้าไปเบิ่งนะครับนะ ผัวไปไต่อีหนู กด
ค่ะ ปู่เบิ่ง
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ
โอ้ คืองามจ้ะปู่ ขยายกัน
ใส่ดีค่ะ
พูดเอาขึ้น
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องเอฟซีครับผมเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยขอลาไปก่อนนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม ไปติดตามแล้วกัน ผัวไปไต่อีหนูครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เออ